안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการสปอยคอนเสิร์ต Born Pink World Tour จากทาง YG Official นะครับในตอนนี้ YG เนี่ยเขามาปล่อยคอนเทนต์ใหม่ให้พวกเรานั้นได้ชมกันอีกแล้วกับการซ้อมคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ใน Born Pink World Tour ซึ่งจะจัดขึ้นครั้งแรกที่แรกเลยที่กรุงโซลของทางเกาหลีนั่นเอง ล่าสุดนี้นะครับ YG เนี่ยเขาก็อัพคลิปวิดีโอ Band Practice Get ออกมาให้พวกเราเนี่ยได้ชมกันแล้วนะครับ ความยาวเนี่ยดูเหมือนว่าจะยาวนะครับ ถ้าหากว่าฟังว่าเป็นคลิปซ้อมคอนเสิร์ต แต่ว่าความยาวของคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีเพียงแค่นาทีนิดๆเท่านั้น ยังไม่ทันได้จุใจยังไม่ทันได้ดูอะไรเลยก็จบซะแล้ว แถมที่สำคัญเนี่ยเพลงที่ใช้ประกอบก็ยังเป็นเพลงที่ฟังเพลินมากๆนั่นก็คือเพลง Just Say Yeah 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 ของ BLACKPINK นั่นเองนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดเลยในอัลบั้ม Born Pink เพลง B-side ที่ปังมากๆอีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือ Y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 eah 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 นั่นเอง ภายในการซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยเราก็จะได้เห็นอะไรมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงที่จะมาเล่นดนตรีสดให้กับ BLACKPINK ซึ่งก็เป็นวงที่ปังมากๆ และสาวๆ BLACKPINK เนี่ยก็ enjoy กับการซ้อมมากๆเลย ซึ่งการซ้อมนี้คงจะเป็นการซ้อมร้องสดๆกับวงดนตรีนะครับ ก็เห็นแล้วว่า BLACKPINK เนี่ยตั้งใจซ้อมกันมากๆ และงานสดของ BLACKPINK เนี่ยไม่เคยทำให้แฟนๆนั้นได้ผิดหวังเลย อยากไปดูคอนเสิร์ตแบบเร็วๆมากๆเลยนะครับ แต่ว่ากรุงโซลในตอนนี้เนี่ยลุกเป็นไฟแล้ว ประเทศอื่นๆเองเนี่ยก็ตั้งตารอคอยกันหนักมากๆ แค่เพียงบรรยากาศซ้อมยังดูสนุกสนานกันขนาดนี้นะครับ ในวันคอนเสิร์ตจริงเนี่ยจะต้องสนุกแล้วก็มันมากๆแน่นอน หากใครที่อยากไปรับชมคอนเสิร์ตของ BLACKPINK นะครับ ไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ก็รอซื้อตั๋วรอไปดูในที่ประเทศไทยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือทำบุญนะครับทุกคน ทำบุญเยอะๆ สะสมแต้มบุญรอไว้ในวันประกาศที่จะปล่อยให้เรานั้นเนี่ยได้กดบัตรคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ยเราจะได้มีแต้มบุญเยอะๆนะครับ หรือว่าใครที่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ ก็สามารถไปรับชมคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่จัดขึ้นในแต่ละประเทศกันได้เลยเริ่มครั้งแรกที่กรุงโซล 15-16 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ แค่ได้เห็นเบื้องหลังนี่ก็ยังรู้เลยนะครับว่าคอนเสิร์ตจะสนุกขนาดไหน เด็กๆแต่ละคนเนี่ยปล่อยจอยกันมากๆ enjoy กับการซ้อมมากๆ ทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องตั้งใจซ้อมกันสุดๆ ดังนั้นเนี่ยเหล่า Blink ทุกคนก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับ BLACKPINK กันเยอะๆนะครับ แล้วก็มารอดูความปังของคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ สุดอลังการที่ทาง YG เขาเนี่ยสปอยนักสปอยหนา มีอะไรออกมาให้พวกเรานั้นเนี่ยได้ติดตามกันทุกวันเลย กับคอนเสิร์ต World Tour นะครับ Born Pink ของ BLACKPINK ในวันที่ 15-16 ตุลาคมนี้ แล้วก็ในอีกหลายประเทศหลายเมืองเลย ที่สำคัญนั้นเนี่ยมีที่ประเทศไทยของเราด้วยเช่นกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ BLACKPINK แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ